เปิดของใหม่ครับ Lasada อีกแล้ว มาดู เขาเรียก rivet ตะปู ปืน rivet นี่ครับแถมมา150นัด150นัดแต่ว่าข้างกล่องเขียนว่า100นัด100ชิ้นนะครับ 100 GC S 100ชิ้น นี่ ลักษณะของ ลูก rivet ตัวนี้จะเป็น คล้ายๆกับการระเบิดของดินปืนนะครับ ตัวนี้ ในกล่องมีอะไรผมเปิดไปแล้วนะ มีคู่มือ แล้วก็การบอกชิ้นส่วน แต่ละชิ้นนะครับในการถอดประกอบเพื่อบำรุงรักษา ตัวนี้ เล็กมาก เขาแถมถุงมือมาด้วยนะครับ ถุงมือ นิดเดียวไม่รู้ผมใส่ได้ไหมเล็กมาก นี่จะเป็นมือสาวๆอันนี้น่าจะใส่ได้แล้วก็ ในถุงก็น่าจะมี100นัดหรือ50นัดครับ เพราะว่าในชุดแถม150นี่น่าจะประมาณ50ชิ้น ต่อมาเป็นแว่นตา safety นะครับตัวนี้ ใส่ เวลายิงนะครับเวลามันกระเด็น แล้วก็earplug อุดหูนะครับเพราะว่ามันมีเสียงดัง อันนี้ผมจะไม่ยิงให้ดูนะ แล้วก็ เป็นตัวแปรงนะครับไว้ทำความสะอาดอันนี้ตัวปืน น่าจะ ไว้ทำแบบนี้นะครับเวลาทำความสะอาด พวกเขม่าพวกอะไรที่มันติดนะครับ ต่อมาเป็นสารหล่อลื่นนะครับเป็นน้ำมัน ตัวนี้ให้มา กับชุด ก็ ชุดซ่อมหนึ่งชุด ชุดซ่อมนะครับก็จะมีสปริง มีตัวเกลียว ตรงปลายรีเวทตรงนี้ นะครับ อันนี้เขา ใส่โลโก้ MAKITA มานะ MAKITA มาแต่ไม่ใช่ MAKITA นะครับไม่ใช่ MAKITA แท้นะครับ ราคา699 บาทครับ ซื้อในช่วงโปร 6.6 นะครับตัวนี้ เวลายิงนะ เอาด้านนี้ใส่เข้าไป ก็ทำนี้ แล้วก็กดลงไปนะครับกดแบบนี้นะครับ กระแทกลักษณะนี้นะครับแรงๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะไม่ยิงให้ดูนะครับ เพราะมันเสียงดัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำตัว ริเวตนะครับสำหรับคนที่สนใจหาซื้ออยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ